อัปเดตอาการวันนี้นะคะก็ เริ่มปวดแผลพี่น้องปวดตั้งเมื่อคืนนี่แหละ นอนหลับๆตื่นๆปวดแผลหมอถามว่า จะเอาเพิ่มบ่ ถ้าปวดมากก็ขอเพิ่มก็เลยว่าบ่เอา เอาแบบกินเอาก็เลยบอกหมอเพราะว่า ฉีดมอร์ฟินยานมันติดแหม
อืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่2ของการผ่าตัด
คนดูแล
ซิมันกันนวดหรอ
ใส่หลายเด้
เข้มกินบ่ได้ซะละ
เออ
จริงๆมันว่าเพิ่นก็
ซิมแล้วมันจาง
เอ้ยเพิ่นก็เฮ็ดจังไว้แล้วเนาะ ก็ดีนะ
มื้อนี้ได้กลับอยู่บ่น้อ
โอ้ จั่งใดจั่งว่าเจ้าของสิได้เมือ ยังปวดแผลอยู่ ปวดกว่าว่านบ่แผล
ปวดแล้วเนาะ หมอถามอยู่ว่า เอายาฉีดบ่ เอามอร์ฟินบ่ก็เลยว่า บ่อยากได้ ย้านติดมอร์ฟินแหมพี่น้อง แม่ เอาช้อนอีกอันนึงนะอันนี้มันบ่เข้าปาก
ตอน ซ่อนอันพี่เสือซื้อมา เอาให้มันเป็นน้ำเอาไปหย่อนลงบ่เนาะ
มียาขาง
บ่ต้องลงเตียงเด้อล่ะ
เอ้า เมื่อบ้านก็ต้องย้อนอยู่แล้วเด้
เอ้ามันก็บ่ทันหลายมื้อเนาะก็ได้มื้อเดียว
ล่างแล้วบ่
ล้างแล้ว เสือซื้อ
ใส่พริกได้อยู่
เว้ย
เพิ่นเอามาให้ซั่น
เอ้าเพิ่นก็มาให้คนบ่ป่วย
เอ้า บ่ป่วยจั่งใดยัน
ข้าวต้มใส่ขิงบ่ เดี๋ยวแม่คุณหมอจะมาเปิดแผลให้เบิ่ง มันเป็นแผล
หมอสิเปิดแผล
เพิ่นน่าจะสิมาประมาณ3 โมงพุ่นละ
หมู่บ้านเพิ่นบ่ทันเปิดเนาะ
บ่ เพิ่นบอกว่ารอคุณหมอมาตรวจ เดี๋ยวเพิ่นจะเปิดให้เบิ่ง พยาบาลว่า น้ำมันมากินได้แค่นี้
อืม
น้ำมัน วันนี้เป็นเช้าที่สองนะคะ เอ้ยเสาร์ที่สามอ่ะเด้เอานอนโรงพยาบาลโอ้เสาร์ที่สองหมด
ซองตัวเนาะ
เออมามือนั่นเนาะ
พาหมู่บ้านนี่
<laughs> ลืมเลย
มาทัศนศึกษา
โอ้ย มีเสือเนี่ย ทัศนศึกษาค่ะ อย่างนั้นว่ะ
มันกิน
เออมันกินแล้วอย่างยาย
กินร้อนๆเลย
เออกินข้าวห้อมเบิดแล้วก็ดีกัน วันนี้มีพยาบาล พิเศษส่วนตัว คุณพากันตื่นแต่เช้าเฮ็ดหยังก็เล่นก็เล่นกันบุ
นอนตื่นแต่เช้าตื่นแต่ตี 4ตื่นเข้าห้องน้ำก็นอนบ่หลับเลย
แต่
ตี 4:30
<coughs> เมื่อวานเราฝัน
มันบ่เคยนอนแต่เว็นแหมพี่น้องนอนแต่4 ทุ่มพู้น
แล้วนั่น4 ทุ่มบ่เมื่อคืน
น้ำมันแก้ว
อืม
บ่กินดอกกินรสเจ้า
น้ำบางอย่างน้ำส้ม
แกเบิ่งติล่ะ
มันเหมาะสมบ่คันเหมาะสมก็กินโลด จั่งบ่คาวปาก
เอาเท่านี้เลย มันสิเหี่ย
ชิมเบิ่งมันเป็นน้ำอิหยัง มันส้มบ่
น้ำผลไม้นะสั่งอยู่บ้าน น้ำซอสน้ำผลไม้ ซุมนั้นก็เก๊กฮวยเฮ็ดอิหยังแล้วเพิ่นถาม คนป่วยก็ตอบไป
คนบ่ป่วยตอบแทนบ่
ตอนเที่ยงเพิ่นสั่งข้าวมันไก่
พู้น เออเอามาให้เพิ่นเอามาให้คนป่วยอั่นเลือกคนบ่ป่วยตอบแทนบ่
ยามมื้อแลงเขาเจ้าก็ต้องมาถามแล้วเนาะคาบนั้นเอาหยังคาบนี้เอาหยังนะมื้อ
โรงพยาบาล
อืม
แต่ละมื้อ
ก็ดีดีเด้อพี่น้อง
คนไข้คิดอยากหยัง
โรงพยาบาลพินอุบลนะคะ เมนูอาหารเพิ่นก็ให้เลือกเอาเดะ สิกินอิหยัง
ดีเนาะ แบบดี
พยาบาลก็เว้าม่วนม่วน
แต่ผู้งาม พูดเพราะมากแต่ผู้เว้าม่วนม่วนพี่น้อง
กล้วยก็กิน
ความ สะดวกสบายอำนวยความสะดวก ห้องใหญ่เตียงก็แบบ เตียงไฟฟ้าแหม
ห้องก็ใหญ่เนาะ
คือจั่งได้ยินว่าอยู่นี่เพิ่นเฮ็ดศัลยกรรมนำบ่
เฮ็ด น้องมิวก็เฮ็ดอยู่นี่ตั่ว
ทำนมทำอะไรเพิ่นก็ทำนะคะ สิไปเฮ็ดนมอยู่
โอ้ยสิเฮ็ดจักเต่า
เฮ็ดหยังอีกบัด
<laughs> สิเฮ็ดเต่าที่อะไรบัดค่ะ
บ่ได้แบกเอาพุ่นบ่บัด
เจ้าสี่เต่าบ่
บริการดีดูแลดีนะคะ ถามตลอดเวลาพี่น้อง
เวลาอยากของนางสิเพิ่นก็มาพาเขาเนาะก็ดีเนาะ
อัปเดตอาการวันนี้นะคะก็ เริ่มปวดแผลพี่น้องปวดตั้งเมื่อคืนนี่แหละ นอนหลับๆตื่นๆปวดแผล
เจ้าบ่ได้ฉีดยาเทื่อบ่
หมอก็มาฉีดให้ตามเวลาแต่ว่า
บ้านนี่สิ
ยาฉีดนะมันเป็นมอร์ฟินมันเบิดแล้วหมอถามว่า
บ่
จะเอาเพิ่มบ่ ถ้าปวดมากก็ขอเพิ่มก็เลยว่าบ่เอา เอาแบบกินเอาก็เลยบอกหมอเพราะว่า ฉีดมอร์ฟินยามันติดแหม
อืม
ฉีดปุ๊บมันก็เศร้าปวดอยู่เด้เพราะว่ามันเป็นมอร์ฟินแต่ว่าเจ้าของก็ คืออดพออดทนได้อยู่นะมันบ่ได้ปวดคักแบบว่า อันนี้ก็พออดทนได้อยู่ก็เลยอดเอานำ
รู้ดีเลยตัวนี้
เพราะว่าถ้าเราฉีดมอร์ฟิน มันก็จะติดเห็นอยู่อัน ตอนนอนอยู่สรรพสิทธิ์มีคนไข้คนหนึ่งอัน เพิ่นติดมอร์ฟิน2 เดือนละเซาฉีดก็บ่ได้
คันบ่ฉีดว่างก็สิปวด
เซาฉีดเพิ่นปวด แม่น เจ้าของก็เลยบ่อยากติดแหม
กินบ่สะเว้นแล้วคันลืมฉีดแล้ว
ก็เลยอดทนเอา
เดี๋ยววันนี้ก็จะได้ดูแผลนะคะอ้าวรู้ดีคือตัวนี้ไปแล้วผ้าห่มด้วยนี่
กะ ความดันกับปกติ อิหยังกับปกติเบิดแล้วพี่น้อง เหี่ยวเองก็ได้แล้ว บ่ได้ใส่สายได้เหี่ยวเอง ก็ปกติดีทุกอย่างนะคะมีแค่แผลนี่แหละที่ปวด บ่แน่ในมื้อนี้หมออาจจะให้กลับ
โอ้ยบ่ได้ฉีดค่ะ
นอนโรงพยาบาลได้ค่ะชดเชยก็จริงอยู่เด้อแต่ก็บ่อยากนอน
อย่างขี้ร้ายมื้ออื่นพุ่นล่ะมื้อฮื้อพุ่นล่ะ แผลทันได้เบิ่งจักเที่ยอยู่
ก็ขอบคุณ FC ทุกคนที่เป็นห่วงนะคะพี่น้อง วันนี้ก็อาการก็เริ่มดีขึ้นตอนเช้าของ วันที่2ของการผ่าตัดนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนขอบคุณกำลังใจที่ส่งมา เช้านี้กินข้าวกินยาแล้วนะคะ